สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กกต.คอนเฟิร์ม เพื่อไทยบุกศรีสะเกษ ไล่หนูตีงูเห่า ไม่ผิดกฎหมาย แค่ค่าใช้จ่ายเลือกตั้งสสครั้งหน้าลดลง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน แหล่งข่าวระดับสูงจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ชี้แจงกรณีที่นายชนะศักดิ์อัฏฐาวงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เตรียมยื่นหนังสือต่อกกต.ขอให้ตรวจสอบพรรคเพื่อไทย กรณีจัดกิจกรรมครอบครัวเพื่อไทย ภายใต้ชื่อไล่หนูตีงูเห่าที่จังหวัดศรีสะเกษว่ามีการเกณฑ์หรือขนคนหรือจ้างมาร่วมงานหรือไม่ การทำในลักษณะดังกล่าวล่วงหน้าทั้งเรื่องการสัญญาและการกระทำที่ชอบหรือไม่ชอบทางกฎหมายทำได้หรือไม่ ว่ากรณีดังกล่าวเป็นไปตามมาตรา 65 และ 66 ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2561 ประกอบระเบียบกกต.ว่าด้วยจำนวน หลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขของการให้ตามปกติประเพณี หรือเมื่อมีเหตุอันสมควร แหล่งข่าวเปิดเผยว่า หากมีพยานหลักฐานว่าพรรคการเมืองใดให้เงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่บุคคล โดยมิใช่การให้ตามปกติประเพณี หรือเหตุอันสมควร ให้สำนักงานกกต.รวบรวมข้อเท็จจริง พร้อมเสนอความเห็นให้กกต.พิจารณาสั่งให้เลขาธิการกกต.บันทึกไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของพรรคการเมืองนั้นในการเลือกตั้งสสครั้งต่อไป ซึ่งจะทำให้พรรคการเมืองนั้นเหลือจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งครั้งต่อไปน้อยลง ดังนั้นกรณีนี้จึงไม่ถือเป็นความผิด แต่จะทำให้เหลือค่าใช้จ่ายในการหาเสียงของพรรคลดลงเท่านั้น เนื่องจากตามกฎหมายให้ใช้วิธีบันทึกไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน ฝากกดติดตามช่องใหม่ insight NEWS ได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ